แกแบบ
โอ้โห ว้าว
สบายจัง
ม้วนลูกตามไปแล้วนะ เราอยู่ไหนคะโกโก้รู้ไหม
ไม่รู้
หืม
ไม่รู้ค่ะ
เราอยู่ที่กาญจนบุรี
ใช่ค่ะเราอยู่ที่กาญจนบุรีค่ะ
ใช่เลย กระโดดหนึ่งที่ฮึบ เออ โอเค โว้ยน้ำเต็มเลย
น้องมอนหนีหน่อยพี่ก๊อฟจะถ่ายวิว โกกีเดินมาหาป๊าป๊าได้นะอย่าติดอูนะ
เอ้า โกกี โกกี ไอ้ยะ ตามแบบป้ามา
ดีดี
แอะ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 เดี๋ยวลงลูก มันลึกลึกลึก อะจำจำจำอะจำจำจำ จำจำจำ
ตอนนี้หนูอยู่ชั้นที่สี่ได้เลยนะ
หืม
ตอนนี้หนูอยู่บันไดชั้นที่สี่ได้
เอาแล้วนี่ถ่ายไปทางนู้นให้เห็นแบบ
เหรอ จ้านี่ไงกำลังทำอยู่ อะไรเนี่ยโกกิ
ตามพี่มนต์พี่มนต์ก็ลง
เรียนเรียนว่ายน้ำหนูก็เลย
ป๊าป๊าถ่ายรูปลูกให้หน่อย
จะกี่บ๊ายบาย
หนึ่งสองสาม สาม
ป้าต้องดูยูบนะคะ
<laughs> ยงอยู่โลกนี่วิดีโอนะ
โอเคค่ะ มา
มา โอเคอะโกโก้
ขอรูปเลยค่ะลูก
โกกับมามิหอมกีนา
สองสาม
จุย
<laughs>
โอเค
ป๊าถ่ายอุดหน่อย
จ้า แหว
โหสภาพนั่ง
อืมอืม
อ้ามอะไรคะ
โอ้
โกกิอ้ำอะไรคะ
อืม
แน่นอนดูพี่โกะมาก อายา
อืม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 
อืม หน้าหมีเหรอ อร่อยไหมลูก
อืมซุปมักกะโรนีอร่อยมากเลยโกโก้กับกิกิต้องชอบแน่นอนรอแป๊บนึงนะคะ
วิวข้างหลังสวยดีนะ โล่งดีจัง ไข่กระทะมาแล้ว โอ้ย
ข้าวโพดผัดนะคะ ระวังกระทะร้อน
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงชื่อ
เอาข้าวโพดผัด มีโอ้ มีแบบ
<laughs> อร่อยไหมคะโกโก้อร่อยไหมลูก
อีเดิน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 หนูบ้าง
แง้ม หรือทำอะไรบ้าง
ที่สั่งอะไรไปวะ
<laughs> ของบนเนี่ย ไว้ตรงนี้นิดนึงนี้
ตรงตูตูบนะคะ
ค่ะ
โอ้โอ้อยากได้อะไรอ่ะ
โอ้โหโอ้โห สองแปดใช่ไหม
อ๋อไฮโซ
สองร้อยแปดสิบ
เมื่อวานที่ในในในห้องเราอะสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อเหรอ
สงสัยคงไม่ใช่แบบนี้หรอกคงใส่เยอะกว่านี้อย่างเงี้ย
เอามันชื่อเดียวกันป่ะ
ใช่
แชะ <laughs> กินอร่อย
อุ้ยเขาเสิร์ฟอะไร
อ๋อเออนั้นพ่อเบลก็ดูอยู่ที่มันเป็นบาเก็ตข้างหลังเดี๋ยวก่อนกินบนโต๊ะให้หมดก่อน
ข้าวต้มหมู
อืม
ป๊าป๊าเป็นคนตาย
ข้าวต้มเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงอันนี้ดีกว่า ข้าวต้มกุ้ย
ก็กี่ยิ้มหน่อยก็กี่ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม <laughs> ยิ้มปากแย่ๆ มายิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม สี่ไปย้อยอย่าให้ท่านหก โอเค เอ้ย
โกกี้แตกแตกแตกโกกี้แตก
นกอยู่ไหนนะ
เย้
นกอยู่ไหนนะ
แตกมาพี่จ้อยเร็ว
โกกีหาพี่เจอเร็ว
มาพี่จ้อยเร็ว
อะไรคือแตกแตกแตกกันลูก
ก็จิ้งจก
อ๋อเหรออ๋อโอ้ยไม่เอาไม่หยิบหินเล่นนะลูก เกเกไม่ปา ฟู
ไม่ได้
มา จับมือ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  จับมือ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 พี่ก่อนจับมือพี่ก่อน จับมือจับมือจับมือไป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  จับมือไปไปจับมือไปถ่ายแล้วลูกถ่ายแล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไหนโกโก้วิ่งมาถ่ายไกลๆแล้วมาตรงนี้มาตรงนี้ มันจะได้ยังเห็นอยู่ลูก อ่านี่โกโก้ยืนคนเดียวเลยจ้าอ่ะลุย ถึงกระดังมันเห็นอยู่ลูก
อืมอืมอืม อืม อืม วางสะดุดเลย
อ่ะกด stop
ปั้นเป็น influ แล้วหนึ่ง
stop ยัง ยัง
แต่ว่าเย็น ห้าโมงครึ่งอะค่ะ อ๋อ อุ้ยมันห่างกันไม่เยอะ อ๋อ
โกกี
สีชมพูอ่ะ
โกกี
โอเคยิ้มหน่อย
อุ้ยเต้นมายากล
นี่ติวเตอร์ดูนี่
ดื้อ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 
ติวเตอร์ นู่นถ่ายรูปกับพี่พร้อมกัน
bye bye หน่อย bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายเร็ว
โอเค
หงายหลัง
ไม่ออกไปเลย อ่ะเร็วจ้าไปเร็วไปหายลองไปเลยไปหายไปไหนคนนี้มาถ่ายรูปกันนึง เร็วๆเอารูปเยอะๆทุกคนชูสองนิ้วหน่อยสองนิ้ว
โอ้ยใครมีนิ้วใครมีนิ้ว
อยู่ใกล้ๆกันหน่อยลูก
ถ่ายรูปน่ะไปนั่งข้างๆ
น้องพายน้องพายไปนั่งข้างน้องหน่อยเร็ว